รายงานผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ประจำภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2564 ข้อมูลทั่วไป นางพรรณรพี ภูวนาถ อายุ 59 ปี คุณวุฒิ คสบ.ประถมศึกษา วิทยาฐานะ ครูชำนาญการพิเศษ สอนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 และชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 โรงเรียนบ้านโคกศรีวังแสง ด้านการจัดการเรียนการสอน สอนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 และระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ทุกรายวิชา ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 ได้จัดการเรียนการสอน 2 รูปแบบคือ On Hand และ On Demand ด้านการบริหารจัดการชั้นเรียน ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ การปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ กิจกรรมต่างๆ